โอ้
หนึ่งร้อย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 ยังไม่กันกับแม่
มันเฮ็ดแก้วแตกแล้วก็มันโทษข้อย ดูมันเลยครับ มันแก้วแตกแล้วก็เฮ็ดโทษข้อย มันถอดเสื้ออีกพร้อมไอ้สัส
เอาลูกมาให้
แต่มันจะเตะถือกูอีก ทำไมมันถอดเสื้อเล่นมา ปานว่าเจ้าของเก่งหลาย ไอ้สัสแน่ เบิ่งดิมันจะเตะบอล กูว่าโลด
เฮ้ย มันไปอัดมันให้ดู
น่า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  กดอีกกดละ กูบ่ได้ซื้อมาเด้ล่ะ เดี๋ยวมึงอ่ะถอดเสื้อเล่นให้หยังสัตว์ กูได้ซื้อหมามึงอ่ะหมา ถอดเสื้อเล่น น่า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  กูโทษบักโต้บ่ได้โทษมึง ไอ้เสือกนี่ น่าน่าน่า
ภาษีอ่ะ เฮ้ย บักตังภาษีเอ้ยเรื่องภาษีกล้าเท่าไหร่ บอกกล้า
กล้าตัว
ไปเร็วเอาเลย
มาแม่
บักตังต้องอย่างนี้
มาแม่ มานี่ มึงว่ามาแสดงว่ามึงย่าน
เดี๋ยว
มึงมาก่อน กูได้ย่านมึงเลย ก็แม่นเนาะมัน บักโต้มันเตะแฮง ถ้ามันเตะใส่มึงมันมึงเจ็บแฮงมึงก็ร้องไห้ตัว
เฮ้ย
อย่าว่าเถอะมึงอ่ะ
ถ้ามันร้องไห้พี่โทษใครพี่
ถ้ามึงเตะถือกระจก มึงจะรับผิดชอบวะ
ไม่พี่โต้เตะใส่จะกบ จะกระตก ต้องลงโทษพี่จะสั่งวะ
น่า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 
ยุ่งกับ
ถ้ามันถือไออินเทอร์เน็ตแตกเด้ มึงจ่ายเด้อ
เริ่มละ
ถ้ามึงเตะถือเด้ อีหยัง
เล่นแต่เกมเกมหัน เอาเอาเกมอัน
หยังของมึงวะ
เอาเกมที่ไว้ทำโลก
แค่เล็แค่เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ ถ่ายคลิปไปเล่น เบิ่ง
เต้นมาโหลดเน็ตนี่ นี่นี่
หยังของมึง เน็ตดอนฟรี
ไม่ฟรีไหม
แต่สลับมึงอ่ะบ่ฟรี
เออเน็ตไฟคนไทยต่างไฟคน ไม่อยู่
แล้วเน็ตส่วนรวม กูก็จะสมัครว่าได้สมัครบักโดน
ก็ยังเอาเน็ตไม่หลายล่ะไม่ได้ก็เอาเน็ตไม่หลาย แต่มันอยู่นะ
โน่นหนีไปบ้านเจ้านู่น
มึงอะล่ะ
ไม่เว้ย
ไม่แถวเว้ย
ถ้ามึงตีกับกู
น่ะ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 
ถ้ามึง
เห็นไหม
ถ้ามึงชนะมึง ถ้ามึงชนะมึงจะหนี กล้าวะ
อีหยังอะ
ถ้ามึงชนะเนี้ยตีชนะเนี้ยมึงหนี
มา มาเมียว มาเร็ว มานี่ มาเร็ว
มึงบอกว่ามึงมาเหรอไป
มาเร็ว
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูจะบอกจักรยาน
มาเร็ว เอาวะ เอาวะ เอาวะ
ถ้ามึงตีกับบักเนี้ยชนะเดี๋ยวกูสิหนีเลย
มาวะเอาวะ เอาวะ
บอ
เอาวะ
เอาบอ
เอาวะ
เอาบอกัน
เออมึงจะเอาอยู่บ่มึงจะเอาอยู่บ่ฮะมึงจะเอาอยู่บ่ กูยังไม่จับรถมา โต้เลย
ไอ้สตังค์เฮ็ดลม
อีหยังกูจับตอนไหน
รถไอ้แต่อุตส่าห์แต่ง
กูตีกันเลย
ไอ้สัส
อีหยัง
ถ้าถ้าถ้าบักตังชนะเนี้ยจะหนี
บอ
มาเร็ว
บอเอา
มานี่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 
บอเอาเว้ย
ว่าเอา ว่าเอาโตโต้หนีพาหมักเมียหนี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 
ถ้ามึงตีกับกู
มัน มัน มันว่าตีกับกูมันว่าตีกับกูไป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 
เดี๋ยวกูตีกับ
น้องสูไปโลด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  อย่ามาอยู่กับกู ไปโลด ไปโลด
บ้าแล้ว
ไปเลยบักเมลว่าตีกับกูไหม ไปเลย
พี่ หนีหนีก่อน
กูชนะบักแมวล่ะบักแมวมันยอมแพ้ไหม น่ะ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 
ผมไม่อยากตีกับมันผมกลัว
น่ะน่ะ ยังก็
หรอหรอกูแค่ไม่อยากตีหรอกเฉยๆกลัวหมาร้องไห้หรอ
ขี่เวอร์มึงว่าได้มันว่าได้หมด สัตว์เนี่ย
ไม่ไม่นะ
ผมกลัวผมไม่อยากตีผมอยากกวนตีนกับพี่กระตังอยากเตะไข่หำ
นั่นเขาอยากโดนตีฟัง
ยิงโดนเตะไข่หำบ่มา มานี่ มามาเคลียร์เรื่องกันมาเคลียร์ เคลียร์เรื่องกันมามานี่มาเร็ว มาเร็วนั่นเนี่ยมันมันเฮ็ดกับจักรยานลงเอง กูไม่ได้เฮ็ด แมวมานี่ น่ะน่ะ น่ะ น่ะมันเฮ็ดจักรยานลงเองกูฮู้ดิ น่ะน่ะน่ะ เตะไปเตะมาเดี๋ยวก็ไปถือกล้องอินเทอร์เน็ตก็ต้องหันอีกเจ้ากูกูบ่ได้ใช้เน็ต ตลอดทุกมื้อ
ไปเร็วเร็วไปกับข้างเด้อ
น่วงกลับบ้านมึงไปบักเมลมันยอมแพ้ล่ะ
ไปเร็วเร็วไป
น่วงกลับไปบักเมลยอมแพ้ล่ะ
ผมแต่งรถที่เรียบร้อยครับสวยงามที่เป็นเลยครับ พี่ พี่ รถที่สวยงามนะครับ
ดูมันดูมัน
พี่
เฮ้ย
ดูมันเลย
แหนว่ากูชินะเพื่อตายซูรี่
บัว
กูชินะเพื่อตาย
บัวบัวเล่นเนาะบัวเล่นเนาะ
ไอ้มีคนตายมากเด้อ
บัวได้มาก
ตายรอบเจ้า
อีหยังอะ
แต่ว่าอีเจ้าอ้อตาย
อีหยังอะ ก็มีหลักฐานเหมือนอะหลักฐานอะ หลักฐานเขาเครื่องโทรศัพท์ข่อยเบิดล่ะ เรียกแต่หยังของมึงอีก กูแค่ว่าเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆว่าได้เหรอ เฮ้ย เอาไป กดไทย ถ่ายรูปภาพไปเบิ่งเล่นอยู่ ในกลัวการเล่นไอ้ซุ่มนี่มันแบบ มักกวนตีน ดูดูมันดูมัน มันแอบพูดมันแอบพูดมันแอบพูด ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงแปด อืม พอแค่นี้ดีกว่าเราได้หลักฐานมาเยอะมากพอแล้ว
พี่โก้ผม พี่โก้หลับตาก่อนพี่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไว้หลับตาก่อนพี่ หลับตาหลับตานี่ไงเสือแดง
โอ้ เออเหลือจังเลย
ว่าแล้ว
ขึ้นรถเดี๋ยวพาไปบ้านเราสุดเสา
รถที่สวย
อ่ะ ไปเล่นบาทหนึ่ง ที่ขนมกินบาทหนึ่งนะ ตัง
หืม เอายกควยใส่บ่ เอายกควยใส่บ่ ยกควยใส่เหรอ
ช่วยมาดิจะตั้งแบบตีกลับอ่ะ
มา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 นี่มานี่
มึงอยากมาอยู่ที่ไหนขยะ
ถ้ามึงขับรถหนีมึงตาย มือเอื้อน น่ะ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 ขับรถหนีอีกขับรถหนีอีกน่ะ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  โน่นน่ะน่ะไป โอ้ น่ะน่ะน่ะก็ได้ยินเสียงละ มันจะตัวมันกวนตีนอีดี เอ้ยกวนตีนกูฮอดสิบเอ็ดนาฬิกาโอ้โห โคตรเหี้ย กูมานี่ว่าจะเบิ่งฮอดสิบเก้านาฬิ เก้านาฬิกาโอ้ย สิบโมงสิบเอ็ดนาทีล่ะ เอ้ยสิบนาที มันก็ต้องมากวนตีนห้องสิบเอ็ดล่ะ ไปกินข้าวก่อน